นะครับ วันนี้เสนอเมนูผัดกะเพราหมูกรอบครับ ไปดูวัตถุดิบครับ เตรียมหมูกรอบ เตรียมใบกะเพรา เตรียมพริกไว้ ติดแก๊สใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่พริกไปเลย ใส่หมูกรอบลงไป ปรุงรสเลย เติมน้ำหน่อย ขั้นตอนสุดท้าย ใส่กะเพราลงไป เรียบร้อย ราดข้าวเลย ราดข้าวเลยครับ ร้อยครับ เราก็ได้กะเพราหมูกรอบมาครับ หนึ่งจานครับ ไปลุย เอามาครับ ทานข้าวกันครับ วันนี้ก็เสนอเมนูผัดกะเพราหมูกรอบครับ มีน้ำซุป ไปน้ำแกงจืดครับ บรรยากาศหลังบ้านคือเก่าแล้วครับ ไม่มีอะไรมากมายแล้วครับ นี่ครับ มาลุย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  ลุย ออนไลน์ใหญ่ห่าง